คุณผู้ชายหรือแบบหาไซส์แบบเบิ่มๆไซส์อกใหญ่ๆนะลูกค้า มาเอา จ๋า นี่ป้ายหมี่นะลูกค้า 449XL นะคะ 449XL ลูกค้าขาตัวเนี้ย มีกี่ลูก8ลูกวะ
ใช่จ้ะ
มีอยู่8ลูก ราคาถูกมากนะ กีฬาไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยลูกค้าคอกลมคอปก เอากระตากามาลูก 3,500 ถูกมาก
อย่าเพิ่งเก็บไปนะ
ในลาวเป็นงานแจ็คเก็ต fleece ค่ะพี่กระสอบ100 โล 2,900 ของป้าย KWE นะคะส่วนตัวในก้อนตัวนี้คือเสื้อกีฬา oversize ตอนนี้ oversize นะหมด เลยอ่ะขาสั้นชาย oversize หมดคอปก oversize หมดนะคะยืด oversize หมดพี่เหลือตัวนี้แหละหนูไม่เคยเปิดรีวิวเลยนะคะงานเสื้อกีฬาลูกค้าออกกำลังกายนะเป็น feel แบบกีฬาออกกำลังกายมันจะมีทั้งคอปกนะคะคอกลม ผ้าแบบเนื้อผ้าโพลีอ่ะเนื้อผ้ากีฬาลูกค้า เนื้อผ้ากีฬา 3,500 นะคะพี่ลูก45 โล 3,500 เอามาเปิดดูก่อน
เออมีคิวเด่นด้วยเว้ย แม่สวยว่ะ
นะคะคอกลมคอปกนะ ให้ดูไปเรื่อยๆก่อน ประมาณ200กว่าตัวได้200ตัวประมาณนี้ ใหญ่ดีมาก
ดูตัวนี้
สกรีน feel แบบแฟชั่นเหมือนกันนะใส่เป็นกีฬาออกกำลังกายก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้เพราะว่ามันก็จะมีตลาดกลุ่มลูกค้าที่เขาชอบผ้ากีฬามันใส่สบาย เสื้อตีกอล์ฟเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะแม่ อยากดู
ไนกี้
ไหมพรมแฟชั่นแพนด้าตอนนี้จะเหลือแต่รุ่นสเวตเตอร์แล้วค่ะพี่หนูโชว์ได้เลยนะโชว์แบบรวดเร็วได้เลยลูก
ไนกี้
ไนกี้ เป็นเสื้อก๊อป โปโลก๊อปใหม่ป้ายห้อยเลย นะคะ 3,500 พี่จ๋าลูกรีวิว
กไก่21ค่ะ
รหัส CF กไก่21ค่ะพี่ได้คอปกด้วยได้คอกลมด้วย แม้มันจะมีติดแนวสไตล์พวกผ้ายืดเสื้อยืดด้วยนะกึ่งกึ่งเสื้อยืดด้วยนะเนี่ยลูกเนี้ย
ค่ะ
ลูกค้า นี่ ไซส์ใหญ่มาก
ลูกค้าดูสี
อันนี้คือใหม่ป้ายห้อยทั้งนั้นเลยนะสไตล์โปโล นี่อาดิดาสคือไซส์ใหญ่เลยค่ะพี่หนูก็บอกอกไม่ถูกไม่ได้เอาใส่วัดมาด้วยแม่แต่ว่าน่าจะมี
ค่ะ
แตะอก50ได้เลย นะคะรีวายชาย1309 2ดอกหมดยังจ๊ะ1309หนูให้ส่งฟรีนะพี่ ตัวไอเนี่ยพี่จ๋า ยังมีค่ะ รีวายชายเบอร์3 หนูให้ส่งฟรีเพราะว่ากระสอบเขามาไม่ค่อยสวยพี่มันลงจากตู้มามันก็เกี่ยวนั่นเกี่ยวเนี่ยโอ้
ไปฟุตค่ะ กไก่21โซเอาค่ะ
กอไก่21โซเอาจ้าแม่ ได้ทั้งคอปกได้ทั้งแนวสไตล์เหมือนปนเสื้อยืดแฟชั่นใส่ได้นะใส่เป็นเสื้อยืดธรรมดาก็ได้นี่
วิ่งได้
แม่ ยืด oversize หนูรั่ว 3,900 นะพี่แรงมาก เขารวมมาให้ในรุ่นนี้ด้วย ได้ยืดด้วยได้กีฬาด้วยเลิศไซส์ใหญ่ๆเบอร์นี้สวยด้วยสีโคตรสด
เฮ้ยแล้วถ้าเป็นมันสวยจังวะ
<laughs> ใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่สีสดสด
โอ้ดูดิ มองเข้าไปแล้วแบบ
เนี่ยแชมเปี้ยนนะ ของแชมป์นะแม่ ป้ายโกดติดไว้วันพรุ่งนี้ได้ไหมพี่สาว <laughs> ป้ายโกดติดไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรบ้างลูกรีวิว KWE มีโกดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปล่อยให้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวพลอยมาปล่อยให้ลูกค้ารัสเซล ขอเก็บรีวิวตัวนี้นิดนึงตัวนี้ไม่เคยเปิดเลยลูกค้า oversize พี่สุกัญญาเนี่ยขา oversize เสื้อเชิ้ตใครมาหาเสื้อเชิ้ต oversize รอบจองอ่ะคือพี่สุกัญญากวาดเรียบนะ <laughs> พี่สุกัญญากวาดเรียบนะ
แล้วปล่อยให้สองคนนั้นอยู่ด้วยกัน
ลูกค้าแนว oversize ราคาดีเนื้อดีหายากนะแม่เอาอันนี้ของ Dickies จ้า
ว้าววิกกี้โอ
นี่ Dickies F ไปแล้วอยากดูใช่ไหมได้พี่พินซีริรอเลยรอเลยกว่าของจะถึง <laughs> ใช่ไหมกว่าของจะถึงเดี๋ยวแวะดูรีวิวเอาให้หายแบบ เอาให้หายลุ้นก่อน เดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดให้ไหมพรมผ่าหน้ามีไหม LW20 239G มีหลุดนะป้ายโบหลุดมา2ลูกลูกค้าเสื้อ พวกเสื้อคลุมไหมพรมนะตัวหนาคาร์ดิแกนหนูคาร์ดิแกน905มา905ลายจุดแดงมีเบิกเพิ่มให้พี่หน่อยดิ
ลมแบบ
พี่สุกัญญา เนี่ยหนูจะสกรีนให้ดูมันมีทั้งผ้ายืดผ้ากีฬา รวมเลยนะโปโลคอปก พี่ใครอยากได้ มาเอา ลูกใหม่รหัส CF อะไรนะ
กอไก่22
กไก่22ค่ะพี่ นะคะลูกใหม่กไก่22นะลูกค้า
เฮ้ย สวยจังวะ
Shooting Star เนี่ย feel โปโล
เหมือนเราแย่งกางเกงอะไรไม่รู้อะ
อาดิดาส นะคะไซส์ใหญ่ๆอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเผื่อ F เพิ่มได้เลยตัว hood 601ถ้าเป็นคอกลมป้ายโกด602นะลูกค้านะ นี่ของโกดจะยังไม่มีแบบ hood หญิง hood ชายยังไม่มีนะจะเป็นรุ่นรวมเลยลูกค้า 3,900 เพราะว่าคุ้มนะล้อโปรอะ ลูกค้าคุ้มรีบเอาได้เลย Gildan นี่ เนื้อมันผ้ามันสดมากพี่ดู
มีเรื่องอีกแล้ว
Gildan
Under Armour
Under Armour อันนี้คืองานเสื้อกีฬาออกกำลังกายนะลูกค้านี่ Reebok คอกลม นะคะงาน oversize 3,500 บาท Oakley คอปกคอกลมมาหมด นะคะใส่เป็นเสื้อแบบออกกำลังกายก็ได้เสื้อยืดใส่ธรรมดาทั่วไปได้เลยอุ้ยเสื้อเป๊ปซี่นะ 3,500 3,500 3,500 อุ้ยอันนี้ไม่ติด สีพื้น นี่ลูกใหม่รหัส CF กไก่22นะคะ กไก่22ค่ะลูกค้าลูกใหม่ น้องเมอเท่ กไก่22นะคะพี่ตัวนี้ ยังไม่มีแบบแบ่งโกยเลยจ้ะแม่ยังไม่มีแบบแบ่งโกยเลยของหนูจะเป็นอุ้ยเนี่ย Under Armour เป็นงานยกก้อนไปเลยพี่จะได้แบบว่า หัวหางสวยไม่สวยคืออยู่ด้วยกันหมด นะ นี่ USA กล้องมันจะกลับด้านนิดนึงนะแม่ผ่าหน้าพรีเมียมโบมีหลุดอยู่2ลูก 3,900 ลูกค้าหลุดจองมามีลูกค้าเขา F บิลใหญ่5ลูกไว้แล้วไม่ได้โอนยอดแม่หลุดมาตอนนี้เหลือแค่2ลูกสุดท้ายไม่ได้อัปเดตสต็อกให้เลยลูกค้าถ้าสนใจสั่งนะคะ CF กับน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยนะลูกค้า CF กับน้องหลังบ้านได้เลยนะคะ
อุ้ยพี่พลอยอันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันเป็น feel เสื้อยืด สวยนะ
เฮ้ยมันส่งป้ายนี้เลยอ่ะ เนี่ย
ป้ายวินเทจอะแต่เราไม่รู้จักแม่ดูดิพี่ เหมือนได้เสื้อกระสอบเสื้อยืดอะ
เออสวยอ่ะตัวเนี้ย
3,900อะ เหมือนเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่าผ้าโคตรสดลูกค้า
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เสื้อยืดได้เสื้อยืดก็ไม่ขี้เหร่อะเพราะว่าเสื้อยืด oversize หนูอะหาไม่มีแล้วพี่ นะคะลูกค้าจะเอาเสื้อยืด oversize กันนะหลัก 10-20 ลูกขึ้นเลยนะไนกี้ค่ะนี้ได้เหมือนได้คอปกได้คอกลมผสมกันของไนกี้คอไนกี้ นะคะ นี่ ลูกค้า โชว์แบบรวดเร็ว นี่ ไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าอันนี้พลอยไม่เคยเปิดรีวิวเลยแม่ปกติลูกค้าเขามีคนเอาไปลองแล้วเขาก็ติดใจ นะคะล็อตเนี้ยเพิ่งได้เหลือมาเปิดแม่เหลือแค่8ก้อน มาเอานะ 3,500 บาท oversize oversize กีฬาออกกำลังกาย oversize ลูกค้า ได้ทั้งคอกลมเสื้อยืด คอปกเสื้อกอล์ฟออกกำลังกายโปโล นะคะจบเลยกระสอบเดียว
เฮ้ยป้ายฟู้ด
ได้ทั้งสองแบบเลย
ต้นใหม่
ผ้ามันใหม่มาก Under Armour ค่ะนี่ แม่อกใหญ่มาก
เฮ้ย
อกใหญ่มาก อะไร แพนทาโกเนียคอปก
ป้ายห้อย เออเอฟไลน์นี่แหละ
นี่แพนทาโกเนียจ้ะป้ายห้อยพี่สุกัญญาแต่เขาตัดป้ายนะเอ้ยไม่ตัดป้ายเออดูผิดแพนทาโกเนียจ้าขายลงกลุ่มใหม่ป้ายห้อยกริบ สภาพร้อยได้เลย แม่
เลิศ
เลิศเกิน
จึ้งเกินว่ะ
มันสะท้อนเสื้อพี่หรือว่ามันสะท้อนเสื้อใครวะ
สะท้อนเสื้อพี่
มันเกี่ยวกี้ ตาไม่ดี โอ้โหแล้วเขามาเป็น
เฮ้ยทำไมป้ายห้อยเยอะจัง
เนี่ย อ่ะดึงไป แม่อันเนี้ย 3,500 นะ
ใหม่มาก
รุ่นนี้ 3,500 นี่ 3,500 สปาร์ตัน เฮ้ยถ่ายรูปให้พี่เลยลูกเนี้ยคือจึ้งใจมาก มันออกทั้งเสื้อยืด นะคะออกทั้งเสื้อกีฬา รุ่น oversize นะลูกค้า รุ่น oversize ราคาแค่ 3,500 เนื้อดีมากเนี่ยพี่ดูนะสดไม่สดแม่ดูหน้ากล้องได้เลย 2X 2X 3X นี่คือรุ่น oversize นะลูกค้า หมดอะโชยจนหมดหยดสุดท้ายจริงๆ
ก๊อต ก๊อต ช่างมัน เดี๋ยวอ่านที ก็
อ่านว่าอะไรเมื่อกี้ก๊อตแรกก๊อตแต่ว่าออกหลังไม่ถูก
ก็ช่างมัน
อ่ะคอปกลูกค้า
เฮ้ยกิลเด้นใหม่ๆเลยแบบสติก่เกอร์ไม่ลอก
นี ลูกรีวิวส่งฟรีพี่โดนชวีแต่ว่าลูกนี้ติดจองเรียบร้อยค่ะลูกนี้ลูกใหม่ได้เลย <laughs> ผ้าฟาดปาก เอาลูกใหม่ได้เลยนะนี่แชมเปี้ยนอีกแล้วรุ่น oversize พี่ยังไงก็ขายดี คุณผู้ชายอ่ะอกใหญ่ไซส์ใหญ่เยอะนะลูกค้ามาก็อยากได้ไซส์ใหญ่ๆกันนะลูกค้าวันนี้รุ่นนี้เลย 3,500 ได้ทั้งคอปกนี่ผ้ากีฬานะคะโปโลค่ากีฬาเสื้อยืดสไตล์แบบว่าใส่ประมาณนี้ 3,500 นะคะลูกค้ากอไก่22 CF รหัสตัวนี้กอไก่22นะ